เชื่อมึงอยู่ไหนนะเดี๋ยวกูไปเฮลอะไรเนี่ย
อยู่กูเชีย
ไอ้ยติดว่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
อ้าวไอ้ติดแบบแป๊บนึง มึงอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะเดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บนึง โอ้ย frame rate ตกเอ้ยตกนานเลยเฮีย โอ้ย
ไม่ต้องมาแล้วสัตว์กูขึ้น
ไอตอนไม่ ขึ้นได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้วมั้ง
มังพง นนขึ้นได้ยังเนี่ย
อ้าวตกแล้ว ยังเพื่อนตกแล้วด้วย
แป๊บนึงกูกำลังไปหาอยู่ไม่ต้องรีบ
อืม
frame rate ตกว่ะ อยู่ไหนวะเฮ้ยต้นไม้โตแล้วเฮียมึงเข้ามาขุดแล้วกัน อยู่ไหนวะเชี่ยว อยู่ไหนวะเชี่ยว อยู่ไหนวะเชี่ยวไม่เห็นว่ะ เชี่ยวมึงอยู่ไหน กูไม่เห็นมึงเลย
อยู่ข้างล่างเลยอะ
ไม่มึงขุดตรงไหนอะ
แล้วกูขึ้นไงดีกูขึ้นทางน้ำเนี่ยสัตว์
ไม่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  มึงขุดลงไปตรงไหนวะกูไม่เห็นมีเลย
มีดิเหี้ยตรงบ้านอะแถวบ้านอะ
แถวบ้านเหรอมึงขุดแถวบ้านนี่นะ ไหนวะ หลังบ้านปะ
อืม ไม่ต้องไร้สัตว์กูขึ้นมาทางน้ำแล้วสัตว์
โอ้ยกูนึกว่าอยู่เกาะหนึ่งไงฮะมึงอยู่เกาะสองเหรอ
นี่เพื่อนไหนแล้วอ่ะ
มึงปักทัดไม่มีความนั่นเลยไม่มีความสามารถเลยฮะเปลือง
อ๋อ เพื่อนเพื่อนไปไหนแล้ว
มึงขึ้นยัง
เฮียกูอยู่นะกูอยู่บ้าน
โอ้ยกูเพิ่งลงมาเมื่อกี้
ก็ก็กูไปทางน้ำตกอะกูขึ้นมาทางน้ำตกแล้ว
ไหนวะ
นี่ไง
นี่ไงมึง
เนี่ยของเต็ม
มึงก็เอาตัวรอดได้ฮะ มึงเก็บของก่อนเลยมึงรีบเก็บเลยนะเว้ย เดี๋ยวแม่งตกหายสวยน้ำตาไหลมึง อืม
หาใครสัตว์
เอ้ยทรายเผาเสร็จยังเดี๋ยวทำบ้านเสร็จจะได้จบ part สี่ part สี่แล้วมึงรู้ป่ะดิ โอ้โหไปดูพื้นที่มาฮะหมดเกลี้ยงเลยอะ ท้อไอ้ท้อท้อ นี่กระจกจะพอปะวะ ไม่เอาดีกว่า ถูกปะวะ เออ
สัตว์ที่ขุดเอามาทั้งสองอัน
อย่างนี้สิ กระจกนี้แหละประหยัดงบสุดแล้ว
ว่าแบบเนี้ยล่อเลย
ฮะ
นี่เหยียดตัดท่อนล่างไม้ไม้ไม่เห็นหล่นมาหมดเลยวะ
ไม้หล่นหมดอะไร
เนี่ยตัดท่อนล่างอะ
ไม่เข้าใจ
ใช้อะไรตัดใช้อะไรตัดวะขวานไม่ใช่เหรอ
ขวานไง
เออกูตัดท่อนล่างแล้วไม่เห็นได้เลย
บ้าไม่มีปลั๊กอิน กูไม่ลงเลย กูบอกไปแล้ว
ขวานตัดท่อนล่างมันก็ไม่หล่นมาหมดอ่ะ
เออ ไม่มีปลั๊กอิน
เว้ย
ตอนนั้นกูมีอยู่แล้วไง แล้วสักพักแม่งไอ้เหี้ย ลบทิ้งไง โง่แถวบ้านกูเรียกกัน
อ่า
โง่เองไง เอ้ยหลังคาหลังคา จกเก็บไปก่อนเลยเปลืองแม่งทำยากด้วย ทำเป็นชั้นสองได้ปะหรือไม่ต้อง
ทำมาเถอะ
เดี๋ยวค่อยทำเนี่ย
พี่อุ๊ มึงอะทำกูหาของ
ทำบ้านเสร็จกูโอ๊ยกับบ้านเสร็จขอปิด part เลยแล้วกันเนาะ ฮาร์ดดิสก์แม่งเต็มแล้วอ่ะ เดี๋ยวอัพก่อน คงอีกนานเลยกว่าจะอัพเสร็จ เน็ตแม่งยิ่งห่วยๆอยู่ที่บ้าน
ก็ ก็มึงเกลียด
คอมกูเดียวมึงแล้วกันเชียว
อ้าวไม่เอาโทรศัพท์ถ่ายอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่โทรศัพท์วะ
โทรศัพท์มีพื้นที่น้อย
อ๋อ
กูอัพคลิปในโทรศัพท์ไง คอมกูก็เล่นเนี่ย ตอนกลางคืน ตอน ตอน ตอนกลางคืนกูก็นอนแม่งสบาย นอนแม่งอ่ะ
นี่เย
ฮะ โอเค เสร็จแล้ว
สร้างไอ้นี่มาดิ
เอาไม้มาดิกูจะสร้างประตูแล้วจะปิด part แล้ว จะปิดแล้ว เดี๋ยวเข้ามาเล่นใหม่
ไม่มึงสร้างไอ้นี่ก่อน
ฮะ
สร้างไฟก่อน
ไฟอะไร สี่หกหกอันเหรอ ช่างแม่ง ทำไปก่อน
ล่าอะไรอ่ะเนี่ย
นี่อย่างนี้แต่ อย่างนี้แหละ เออ ไม่พอว่ะแม่ง ประตูไม่เยอะ
ทำไมบ้าน
เอ้ย พอนี่หว่า พอดีเลยสี่อัน เออ นี่แหละ เดี๋ยวจบแล้ว เอ้า เออ หินนี่เหรอ โอเคครับ ขอก็จบ จบ part เพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยววันหลังมาเล่นให้ดูใหม่ ตอนนี้เครียดเครียด ฮาร์ดดิสก์เต็ม โอเค จบครับ